7 เมษายน 2556 ที่ อุทยานแห่งชาติสามหลัก ในพื้นที่ของอำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี นอกจากจะเป็นการเดินวิ่งเทิดพระเกียรติในหลวงแล้ว ก็ยังเป็นการ เดิน พี่น้องประชาชนที่มาร่วม ก็จะได้มีโอกาสในการออกกำลังกาย แล้วก็เป็นฝากพี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์มาชมอุทยานแห่งชาติสามหลัก ซึ่งถือว่าเป็นป่าผืนเดียวที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สระบุรีนะครับ ก็ขอบคุณทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ขอบคุณทางสโมสรโรตารี่ขอบคุณ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ ก็ถือโอกาสนี้ได้กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะและก็ในส่วนของสโมสรโรตารี่สระบุรี
สหกิจถาวรนายกสโมสรโรตารี่ สระบุรีมิตรภาพ อันเป็นสโมสรที่ 4 ของโครงการในครั้งนี้ จะถือเป็นประเพณีร่วมกับอบจ.แข่งขันเดินวิ่ง เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชิงถ้วยพระราชทานเพื่อส่งเสริม สุขภาพ ให้กับพี่น้องประชาชน ของจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียง โรตารี่ในจังหวัดสระบุรี ต้องขอขอบพระคุณ กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี สมาชิกสภา ขอขอบคุณครับ
ค่ะและก็นี่เป็น เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอีกโรตารี่สระบุรีมิตรภาพแล้ว การทำงานร่วมกันในครั้งนี้ องค์การบริหาร
อภิชาติสากิจถาวรท่านนายก สโมสรโรตารี่สระบุรีมิตรภาพปีนี้ในปี 2556 ท่านนายกเฉลิมพงษ์ไพท่านได้มีดำริให้ร่วมจัดกับสโมสรโรตารี่กับจังหวัดสระบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวยงามมากทีเดียวนะคะ